พระอาจารย์ดีฉันโนเป็นศิษย์อาวุโสที่ติดตามหลวงปู่ใหญ่จนถึงวาระสุดท้ายของหลวงปู่ใหญ่ ประวัติโดยย่อของพระอาจารย์ดีฉันโนมีดังนี้ พระอาจารย์ดีฉันโนเป็นบุตรคนที่สองในจำนวน9คนของหลวงอินและแม่จันทราวงเสนา เกิดที่บ้านกุดน้ำใส อำเภอพรหมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปีมะโรง ปีพุทธศักราช 2435 ประมาณพุทธศักราช 2442 ครอบครัวของบิดาได้ย้ายไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บ้านกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จึงจัดเป็นตระกูลที่เก่าแก่ หลักบ้านหลักเมืองตระกูลหนึ่ง พระอาจารย์ดีเคยบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 16 ปี จนถึงอายุ 18 ปี ได้ลาสิกขาออกมาช่วยงานทางบ้าน พออายุ 20 ปีได้แต่งงานกับนางมีกาลสุข อยู่ด้วยกัน 3 ปีไม่มีบุตร จนได้หย่าร้างกัน หลังจากนั้นได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย โดยมีพระธรรมบาล วัดบ้านกุดมะฮง เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพุทธศักราช 2457 แล้วมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองท่าแขก บ้านกุดแห่ จนได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านกุดแห่ เป็นพระเถระนับพรรษาได้ 22 พรรษา วัดกุดแห่ในสมัยพระอาจารย์ดีนั้นเป็นวัดที่ได้ชื่อว่าเจริญที่สุดในถิ่นนั้น มีศาลาโรงธรรมที่มีเสาใหญ่ที่สุด วัดโดยรอบได้1 เมตร มีถึง 36 ต้น ท่านสร้างหอไตรที่มีลวดลายวิจิตรสวยงาม ทั้งประดิษฐ์ธรรมาสน์แบบไทยเดิม สร้างกุฏิใหญ่2หลัง เพราะท่านมีความชำนาญในทางช่างไม้ ช่างก่อสร้าง แกะสลัก เขียนภาพ ช่างเหล็กช่างปูน ช่างปั้นดินเผา ช่างเครื่องหนัง เช่น ทำเข็มขัด อานม้า รองเท้า กระเป๋าหนังเป็นต้น อีกทั้งมีความรู้ทางว่านยาแผนโบราณ เก่งทั้งทางอาคม เชี่ยวชาญในการปราบผีทุกชนิด จนชาวบ้านตั้งฉายาว่า อาจารย์ดีผีย่าน ซึ่งคำว่าย่านในทางอีสานแปลว่ากลัว อีกทั้งเทศนาโวหารก็เฉียบคม ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล และมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก ในปีพุทธศักราช 2465 พระอาจารย์ดีได้เดินทางไปบ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อเสาะหาของขลัง และเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติม ได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และได้มาฝึกเป็นศิษย์ศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แล้วได้เข้ายติเป็นธรรมยุตนิกาย เมื่อปีพุทธศักราช 2470 ที่วัดสางโศก หรือวัดศรีธรรมราม จังหวัดยโสธรในปัจจุบัน หลังจากนั้นพระอาจารย์ดีก็ได้เป็นกำลังสำคัญ ช่วยเผยแผ่ธรรมปฏิบัติในกองทัพธรรมพระกรรมฐานตลอดภาคอีสาน และฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงอีกด้วย พระอาจารย์ดีได้มีโอกาสพบและถวายตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล จนกระทั่งได้ออกธุดงค์ติดตาม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2479 ไปจนตลอดอายุขัยของหลวงปู่ใหญ่ พระอาจารย์ดีได้ติดตามหลวงปู่ใหญ่ไปจังหวัดอุบลราชธานี และไปพำนักอยู่กับท่านที่บ้านขาโคม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ใหญ่เสา ต่อมาได้ธุดงค์ไปที่อำเภอพิบูลมังสาหาร มีญาติโยมศรัทธาถวายที่ดินให้หลวงปู่ใหญ่ สร้างวัดกรรมฐานขึ้น ชื่อวัดภูเขาแก้ว หลวงปู่ใหญ่มอบให้พระอาจารย์ดีเป็นเจ้าอาวาสวัดภูเขาแก้ว และท่านไปสร้างวัดใหม่บนเกาะกลางลำแม่น้ำมูลชื่อ วัดดอนธาตุและพำนักอยู่ที่วัดแห่งนี้เป็นวัดสุดท้ายในชีวิตของท่าน พระอาจารย์ดีได้ติดตามหลวงปู่ใหญ่ไปอยู่ที่วัดดอนธาตุเป็นประจำ เห็นว่าพระอาจารย์ดีท่านมีฝีมือในทางปั้น หลวงปู่ใหญ่จึงได้มอบให้พระอาจารย์ดีเป็นผู้ปั้นพระพุทธไสยาสน์ไว้สักการะบูชามาถึงทุกวันนี้ นอกจากนั้นหลวงปู่ใหญ่ยังได้มอบหมายให้พระอาจารย์ดีเป็นผู้เทศให้การอบรมแก่พระเณรและฆราวาสญาติโยมแทนท่านเสมอ ในช่วงชีวิตสุดท้ายของหลวงปู่ใหญ่เสา พระอาจารย์ดีได้ติดตามหลวงปู่ใหญ่ไปที่นครจำปาสักจนกระทั่งหลวงปู่ใหญ่ได้มรณภาพทิ้งขันที่วัดอมมาตยารามในปีพุทธศักราช 2484 ในปัจฉิมวัยพระอาจารย์ดีมีปัญหาด้านสุขภาพ ท่านเจ็บป่วยบ่อยจึงไปพักรักษาตัวที่วัดป่าแสนสำราญ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จนกระทั่งมรณภาพลงณที่นั่น เมื่อเวลา 5:30 น.ของวันที่ 8 เมษายน ปีพุทธศักราช 2502 ในอิริยาบถท่านั่งอิงหมอนใหญ่ คล้ายกับนั่งเอนกายพักผ่อนตามปกติ หลังจากนั้นอีก1 ปี คณะศิษย์จึงได้ทำการฌาปนกิจ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2503 พระอาจารย์สุวรรณ สุจิณโณ เป็นลูกศิษย์ฝ่ายมหานิกายของหลวงปู่ใหญ่เสาและหลวงปู่มั่น อีกองค์หนึ่งที่ควรพูดถึง ท่านได้สร้างวัดกรรมฐานหลายวัด และมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นฝ่ายปฏิบัติในสังกัดมหานิกาย สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ พระอาจารย์สุวรรณ สุจิณโณเกิดที่บ้านค้อ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่มั่น และเป็นศิษย์รุ่นกลางของหลวงปู่ใหญ่เสา ในปีพุทธศักราช 2461 พระอาจารย์สุวรรณได้ติดตามหลวงปู่ใหญ่และหลวงปู่มั่น ไปจำพรรษาที่บ้านหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร พร้อมกับหลวงปู่สิงห์ขันตยคโม ในปีพุทธศักราช 2466 ถึงปี 2467 หลวงปู่ใหญ่เสาและหลวงปู่มั่น ได้ออกธุดงค์มาแถบอีสานเหนือ คือจังหวัดอุดรธานี หนองคาย หลวงปู่ทั้งสอง ได้จำพรรษาที่บ้านค้อ อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานี หลังจากออกพรรษาแล้ว จาริกมายังอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย พระอาจารย์สุวรรณได้ติดตามมาฟังปฏิบัติด้วย พระอาจารย์สุวรรณมีนิสัยชอบสร้างวัด เช่น วัดป่าบ้านค้อ วัดป่าโศกนาคำ วัดป่าสุจินนารมณ์ และวัดป่าอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย พระอาจารย์สุวรรณสร้างวัดหรือโบสถ์วิหารใดๆ ท่านจะมีรูปปั้นสุนัขเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งมีผู้เล่าว่าเมื่อท่านอายุ 6 เดือน มารดาได้เสียชีวิตลง ท่านได้คลานไปดูดนมสุนัขแทนนมมารดา ท่านจึงได้ชื่อเล่นว่าหมาตั้งแต่นั้นมา พระอาจารย์สุวรรณเห็นว่าสุนัขมีบุญคุณต่อท่าน ท่านสร้างวัดโบสถ์วิหารแทบทุกครั้ง ท่านจึงสร้างรูปสุนัขเป็นสัญลักษณ์ เป็นการสำนึกถึงบุญคุณนั้น นับเป็นการกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างยิ่ง ในตอนปัจฉิมวัย พระอาจารย์สุวรรณได้กลับมาจำพรรษาที่เมืองอุบลบ้านเกิดของท่าน และมรณภาพที่วัดใต้ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2501 ถึงปีพุทธศักราช 2502